ผมชอบที่นี่มาก วิวมันสวยมาก ยิ่งทิวเขาที่มันสลับซับซ้อนอะแล้วพอแบบมีเขื่อนแก่งกระจานนะครับ เป็นแบบฉากข้างหน้าเนี่ย โห ผมเชื่อว่าคนที่ชอบถ่ายภาพเนี่ยแบบต้องชอบแน่นอนนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Camp Addict ชีวิตติดแคมป์กับผมเอฟธัญนพครับ วันนี้ผมชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวแก่งกระจานครับ และสถานที่ที่ผมพามานะครับ เราจะไปกันที่ Lake View Fishing Camp แก่งกระจานครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณปุ้ยนะครับ เจ้าของ Lake View Fishing Camp แก่งกระจานครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
สาวเมืองเพชรใจเด็ดเปิดลานแคมปิ้ง
<laughs>
<laughs> คือเห็นคุณปุ้ยครั้งแรกเนี่ยนึกภาพ เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้มาสนใจเปิดลานแคมปิ้ง
ค่ะ
story เป็นมายังไงฮะ
ก็ความเป็นมานะคะ มาจากคุณพ่อค่ะชอบตกปลาแล้วก็เหมือนเราชอบด้วย
อืม
แฟนเราชอบด้วยเขาอยากทำให้แบบนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
เพราะว่าที่ตรงนี้มันสวยตกปลาได้
อย่างตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ คือตรงนี้แน่นอนเป็นลานตกปลา
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นโซนตกปลาค่ะริมน้ำ
ครับ ถ้าเกิดคนมาตกปลาอย่างเดียว แต่ว่าไม่ค้างคืนเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ถ้าไม่ค้างคืนก็คิดเป็นซุ้มอะค่ะซุ้มตกปลา
ครับ อ๋อ นี่ซุ้มแบบนี้ที่เราเห็นอยู่ถูกไหมฮะซุ้มละเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ ซุ้มละ300ค่ะต่อวัน กี่คนก็ได้กี่คันเบ็ดก็ได้
อ๋อครับผม
ตกได้ก็เอากลับบ้านไปกิน
ตกได้เท่าไหร่เขาเอากลับไปเลย
กัน ใช่
ทางเขื่อนเนี่ยเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาตกปลาได้ถูกไหมฮะ
ได้ได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นแบบเหมือนตกคันเบ็ดขนาดเล็กอ่ะไม่ได้มาทำเป็นแบบอะไรจริงจังมากครับผม
ค่ะ ใช่เราไม่ได้ไป
ถ้าเกิดคนมาตกปลาซุ้มละ300แล้วอยากจะค้างคืนยังไง
<laughs> ก็อยากจะค้างคืนเราก็มีเต็นท์ให้เช่าหลังละ500ค่ะ
ครับ ครับ พร้อมเครื่องนอนไหม
สองท่านใช่หรือว่าท่านนำมาเองก็ได้คิดเป็นคนละ150บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ
ครับ อืม
ค่ะใช่
นะครับโอเค อันนี้คือเป็นส่วนของลานตรงนี้ จำกัดคนไหมตรงนี้
จำกัดคนไม่ได้ค่ะเพราะว่าพอน้ำลดระดับไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะกางได้
อ๋อ
เรื่อยๆเหมือน
ครับ
พอน้ำขึ้น
อืม
ถ้าเต็มตรงนั้นเราก็หยุดแค่นั้น
ครับผม
ถ้าเต็มเต็ม
อ๋อ คือแล้วแต่ season แล้วแต่ช่วงของน้ำด้วย
คือเรา ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ขยับขึ้นไปด้านบนบ้าง เห็นมีบ้านพักหลากหลายแบบเลยนะฮะ บ้านพักมีกี่แบบยังไงบ้างฮะ
ค่ะ บ้านพักมีแบบปูนแบบไม้แบบปูนก็เริ่มต้นที่1,500ค่ะ
ครับ ครับ นอนได้กี่คนฮะ
สองท่านค่ะ
สองท่านขึ้นไปถ้ามีเด็กเล็กๆล่ะก็ได้
ใช่ ได้ค่ะไม่คิดค่ะไม่เสีย
ครับผมแล้วถ้าเป็นบ้านไม้ล่ะฮะ
2,500ค่ะต่อสองท่านนะคะ
อืม ครับผม แล้วก็จะมีเห็นมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนอนได้เป็นกลุ่มเลย
ค่ะบ้านหลังครอบครัว
อันนั้น ครับ
ก็ได้12ท่าน
ฮะ แบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมฮะ
ค่ะแบบเป็นสองฝั่งก็มีแล้วก็แบบห้องรวมก็มีค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเป็นสองฝั่งก็ฝั่งละ3,500 ราคาทั้งหลังก็7,000
ครับ ดีเลยมาเป็นกลุ่มก็ส่วนตัวเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เห็นมีเป็นแบบลานสนามหญ้าด้วย
ใช
ก็คือสามารถกางเต็นท์เพิ่มได้อีก
่ ใช่ค่ะ
เห็นมีเป็นแบบเป็นโดมด้วย คล้ายๆเหมือนเอสกิโมใช่ไหมเออเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ เพิ่งเริ่มทำ
ฮะ
2,000ค่ะ
ครับ
สองท่าน
สองท่านแล้วก็วิวดีมากเป็นใสๆมองเห็นวิวเลย
ค่ะ
นะครับ ทุกห้องที่เราคุยกันมามีแอร์หมด
ใช่ค่ะมีแอร์มีห้องน้ำให้พร้อม
นะครับ อืม แล้วก็สำหรับคนที่มากางเต็นท์เนี่ยมีห้องน้ำรวมถูกไหมฮะ
ค่ะเป็นห้องน้ำรวมมีทั้งหมด2จุดค่ะข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้านลานจอดรถ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ครับห้องน้ำผมเห็นแล้วไปเข้ามาแล้วโอ้ทำดีมากเลยเป็นสไตล์แบบ
ค่ะ
loft แล้วก็ดูแบบปกปิดมิดชิดคุณผู้หญิงไปเข้าก็ไม่ต้องกลัวสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
มีคนงานทำแบบตลอดเวลาเลย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตอนเช้าเนี่ยอาหารเช้ามีเป็นยังไงบ้าง
อาหารเช้าเป็นข้าวต้มค่ะกาแฟโอวัลติน
ครับตอนเย็นล่ะครับมีไฮไลท์ไหมอย่างเช่นมีหมูกระทะมีอะไรที่เป็นแบบ
มีค่ะมีหมูกระทะแล้วก็อาหารเมนูตาม
ครับ
ที่นี่ก็คือปลา
ตามสั่ง ครับผมคือหนักๆก็คือเน้นปลา
ค่ะเน้นปลา
ครับในส่วนของเมนูที่แบบว่าเน้นแบบ top คนชอบมาสั่งเป็นอะไรบ้าง
ก็ปลานิลเลยค่ะปลานิลเขื่อนแก่งกระจานเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นค่ะ
ปลานิลทำอะไรก็ได้เลย อืม
กินมาเนื้อแน่น
สดๆนะครับมาจากเขื่อนแก่งกระจานเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาตกปลาได้แล้วเขาอยากจะให้ทางนี้ทำกับข้าวได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อก็คิดแค่ค่าปรุงค่าวัตถุดิบแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากฎของที่นี่เอาสำหรับชาวแคมป์ก่อนมาที่นี่ทำกับข้าวได้ไหม
ค่ะ ค่ะ มาที่นี่ทำกับข้าวได้เลยค่ะสำหรับ
ครับ
ลูกค้าที่มากางเต็นท์
อืมแล้วอย่างเสียงนะฮะ
ค่ะ เสียงที่นี่จะให้ลดเสียงตอนเที่ยงคืนค่ะ
โอ้เหรอครับที่นี่เที่ยงคืนเลย
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนเขาก็ยังไม่อยากนอน
อ่า
บางคนก็อยากนอนเราก็เลยแบบครึ่งๆไปเลย
ครับ
งดเครื่องเสียงทั้งหมด
อืมครับ
แต่พูดคุยให้เบาที่สุด
อืมอืม
ค่ะ
คือชอบที่นี่ตรงที่ว่ามาแล้วก็ยังสามารถแบบไปท่องเที่ยวกับเขื่อนแก่งกระจานได้
ใช่
เป็นเขื่อนที่อยู่ในดำริของในหลวงรัชกาลที่9
ค่ะ
นะครับเขื่อนนี้หลักๆใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับคุณปุ้ย
ก็คือบริหารน้ำให้เกษตรกร
อืม เพราะฉะนั้นน้ำที่ลดทุกวันเนี่ยเกิดจากการปล่อยเพื่อไปทำชลประทาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หากว่าคุณผู้ชมมาที่เนี่ย คือจะได้รับความสุขอะไรกลับไปบ้างในมุมแบบของที่คุณปุ้ยเป็นเจ้าบ้าน
ก็ความสุขก็เหมือนอยู่บ้านตัวเองอะค่ะ
ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวที่รักความสงบมาตกปลาตั้งแคมป์กางเต็นท์ทำกับข้าวกับครอบครัวให้นึกถึง Lake View Fishing Camp นะคะ
มาที่ Lake View Fishing Camp แก่งกระจานนะครับมีหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือการนั่งเรือนะครับไปชมทิวทัศน์แก่งกระจานนะครับพี่ยาก็เป็นพลขับที่จะพาเราไปท่องเที่ยวชมวิว
ถ้ามาแก่งกระจานก็นั่งเรือชมเขื่อนเลี้ยงลิงดูลิงว่ายน้ำดำน้ำได้ลูกเกาะหลัง
เนี่ยลูกก่อหลังคุณผู้ชม
แล้วก็มีไหว้พระเกาะโสมเกาะกลางน้ำเป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มานาน
ตอนนี้เราเข้ามาในศาลาไม้นะฮะก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับคุณผู้ชมที่มาท่องเที่ยวกันที่เขื่อนแก่งกระจานแวะมาที่นี่นะครับ หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับพ่อจงอางเนี่ยเป็นรากไม้ตะเคียนทอง มีลักษณะเหมือนเลยคุณผู้ชมเนี่ยเป็นมีหางเป็นลำตัวขดกันนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยก็เลยแกะสลักด้านบนเนี่ยเป็นแบบเหมือนหัวงูจงอางแผ่แม่เบี้ยอยู่นะครับผมก็มาขอโชคลาภกันได้นะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมงี้ครับผมชอบที่นี่มากวิวมันสวยมากยิ่งทิวเขาที่มันสลับซับซ้อนนะแล้วพอแบบมีเขื่อนแก่งกระจานนะครับเป็นแบบฉากข้างหน้าเนี่ย โหผมเชื่อว่าคนที่ชอบถ่ายภาพเนี่ยแบบต้องชอบแน่นอนนะ ก็ได้เวลาอาหารค่ำแล้วนะครับ จริงๆคุณจะสั่งหมูกระทะแล้วจะให้เขาไปเสิร์ฟที่จุดตกปลาหรือว่าตรงเต็นท์ของคุณก็ได้แล้วก็ใครที่อยากจะชิมอาหารสดๆนะครับที่มาจากเขื่อนนะฮะก็จะมีเมนูขึ้นชื่อของที่นี่อันนี้เป็นปลานิลที่มาจากเขื่อนนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลากดคังผัดฉ่าครับซึ่งแน่นอนก็เป็นปลาจากเขื่อนเหมือนกันนะฮะทีเด็ดสุดๆนะครับอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำคุณปุ้ยเขาบอกว่ากุ้งแม่น้ำที่นี่มันเป็นกุ้งเขื่อนซึ่งคุณจะทานคุณจะต้องบอกเขาล่วงหน้าเพราะว่าที่นี่ครับเขาจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นชาวประมงพื้นบ้านที่คุณปุ้ยบอกว่าเหมือนกับจะเหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วที่เขาจับกุ้งด้วยวิธีการดำลงไปแล้วก็ไปจับกุ้งเขื่อนมาให้เราทานแบบนี้ สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับจาก Lake View Fishing Camp แก่งกระจานนะครับสำหรับใครที่ชอบตกปลานะครับที่นี่คือสวรรค์ของคุณแน่นอนและสำหรับใครที่อยากจะมาค้างสักคืนนึงอยากจะมาลองใช้ชีวิตแบบติดแคมป์ตกปลาไปแล้วก็เอาเต็นท์มากางไปที่นี่ก็สามารถกางเต็นท์ได้หรือว่าจะเป็นรถ camper truck camper van อะไรได้หมดเลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนดีๆนะครับที่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาเพียงแค่2ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นคุณจะได้มาพบกับสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์วิวสวยเงียบสงบแบบที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ Camp Addict ชีวิตติดแคมป์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชีวิตติดแคมป์ ว่างไหมอยากจะชวนเธอออกไปท่องเที่ยว ทางที่ไปมันอาจจะมีบ้างที่คดเคี้ยวทั้ง on road off road เอาสไตล์ What you try don't be shy like a shy ออกไปเจอกับความท้าทายว่างไหมอยากจะชวนเธอออกไปตั้งแคมป์ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยกว่าโรงแรมไปชื่นชมธรรมชาติไปสูดอากาศเสพบรรยากาศให้ใจสะอาดเติมสิ่งที่ขาด เที่ยวแคมป์มันจิตสำนึกมันต้องมี เที่ยวธรรมชาติแต่ยังใช้พงใช้พลาสติก Camp Addict ต้องไม่เป็นภาระไม่ทิ้งขยะให้เป็นสวะ โอเคไหม ชีวิตติดแคมป์ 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 ชีวิตติดแคมป์